หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ นี่นะครับ เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ควรหามาติดสวนไว้นะครับ เพื่อเป็นอาหารของเจ้าน้องวัว เป็นพันธุ์หญ้าที่กรอบมากนะครับนี่ ฟังเสียงนะครับพี่น้อง เกรกโอ้ยนี่ยังไม่กรอบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ มาทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับ กับไอ้หนุ่ม เมือง บุรีรัมย์ คมขำดำเข้ม <laughs> ที่ท่านแต่งกลอนหน่อยนะเมื่อกี้นะ แต่คิดไม่ออกนะครับ ต้องขออภัยปล่อยผ่านปล่อยผ่านนะครับ มุกนี้ไม่ผ่าน วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่อง หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ นี่นะครับ เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ควรหามาติดสวนไว้นะครับ เพื่อเป็นอาหารของเจ้าน้องวัวเรานะครับ เป็นพันธุ์หญ้าที่กรอบมากนะครับนี่ ฟังเสียงนะครับพี่น้อง เกรกโอ้ยนี่ยังไม่กรอบ นี่นะครับเป็นหญ้ากรอบมากนะครับวัวชอบนะครับโปรตีนสูง นี่นะฮะ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เป็นหญ้าที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับรองรองจากเนเปียนะครับ เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของมันนะครับวันนี้ ข้อดีข้อเสียของหญ้าเนเปียนะเอ้ยหญ้าเนเปียยิ่งใหญ่คอผิดนะครับพูดผิดนะครับ หญ้าหวานอิสราเอล คนหามาปลูกไว้นะครับติดสวนเลยนะครับ ให้เจ้าน้องวัวได้ กินนะครับ เป็นอีก หญ้าชนิดหนึ่งที่ ควรหามาปลูกไว้เลยนะครับ ของผมก็ได้แล้วนะครับหลายกออยู่นะครับเป็นหญ้าหวานอิสราเอลข้อดีของมันนะครับคือ โปรตีนสูงวัวชอบนะครับ ลำต้นกรอบนะครับ นี่ ลำต้นกรอบนะครับเจ้าวัวกินได้ทั้งทั้งต้นเลยนะครับนี่ กินกินโชว์หน่อยสิเออนั่น กินโชว์แล้วนะครับเจ้าประกายดาวกินโชว์แล้วนะครับ เป็นต้นหญ้าที่ ไม่สูงเท่าเนเปียนะครับ จะประมาณทรงพุ่มนะครับเป็นทรงพุ่มนะครับ เป็นหญ้าที่ เหมือนใบเตยนะครับเป็นหญ้าใบเหมือนใบเตยนะครับดูครับนี่มันจะแผ่ออกข้างนะครับ คล้ายๆกับใบเตยเลยนะครับถ้าเลี้ยงสมบูรณ์หน่อยใบเขาจะใหญ่มากนะครับ คล้ายๆเนเปียนะครับคล้ายๆเนเปีย แต่ลำต้นจะกรอบนะครับสามารถตัดให้วัวกินได้เลยนะครับข้อดีของเขาเนี่ยคือตัดแล้วโยนใส่ให้วัวกินไปเลยนะครับพี่น้องครับแต่เนเปียต้องเอามาบดก่อนนะครับ ความหอมเนเปียจะหอมกว่านะครับอันนี้โปรตีนสูงกว่าเนเปียนิดหน่อยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้แหละครับอาจ จะผิดยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับมือใหม่ มือใหม่ในการเลี้ยงวัวนะครับ ควรหามาสะสมไว้ที่สวนนะครับปลูกไปเลยนะครับหญ้าหลายๆชนิดนะครับ บางทีวัวกินแต่ชนิดเดียวก็อาจจะเบื่อได้เนาะ นี่กินดีมากเลยครับโยนเข้าไปกินเลยนะครับ นี่ตัวขาวกินทั้งต้นเลยแน่นอนครับ นี่ นี่ครับสังเกตกินทั้งต้นเลยนะกินทั้งลำต้นเลยนะครับ ไม่มีการคายทิ้งครับอย่าคายโชว์นะเสียหน้าพ่อหมดนะ เจ้า ยาย่าเออนี่ครับมันกินหมดนะครับถ้ามันคายทิ้งผมเสียหน้าครับโอ้โห สุดยอดครับหญ้าพันธุ์นี้ควรหามาปลูกไว้เลยพี่น้อง ข้อเสียคือมันแตกกอช้านิดหน่อย ผมว่านะถ้าเทียบ เทียบกับ ต้นหญ้าเนเปียนะ ผมผมว่ามัน มันอาจจะช้านิดหน่อยครับ และต้นมันมันไม่ค่อยสูงนะครับ อัตราให้ผลผลิต อาจจะน้อยกว่า เอ่อเนเปียนะครับถ้าเทียบต่อพื้นที่นะฮะ เพราะเนเปีย ต้นเขาจะสูงและใหญ่ ปริมาณก็จะเยอะนะครับ ส่วนหญ้าหวานมัน ต้น ไม่ค่อยสูง แต่ทรงพุ่มแตกแตกดีนะครับแตกกอดี แต่กอดีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียก็ไม่มากนะครับ ปลูกไว้เถอะให้เป็นหญ้านะครับพี่น้อง <laughs> ผมก็มาคุยให้พี่น้องฟังแค่นี้แหละไม่มีอะไรนะครับ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับมาทำหญ้า หญ้าหวานให้รับชมรับฟังนะครับผิดถูกอย่างไร ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับยินดีรับฟังครับมือใหม่ครับ ช่วยชี้แนะโปรดช่วยชี้แนะเซียนท่านใดก็โปรดช่วยชี้แนะด้วยนะครับมือใหม่อยากเลี้ยงครับ อยากเลี้ยงวัวนะครับแต่ แต่ยังไม่สันทัดเท่าไหร่นะครับ ก็ ฝากมาคอมเมนต์พูดคุยติชมได้เลยนะครับ น้อมรับด้วยความยินดีครับมือใหม่เราต้องรับฟังคนอื่นก่อนนะ เพราะเรายังไม่ใช่เซียนนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ประมาณเย็นๆแล้วนะครับเย็นวันเสาร์ ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้สาระนิดหน่อยนะครับ มาคุยกันเรื่องหญ้าหวานอิสราเอลข้อดีข้อเสียนะครับ น่าปลูกเช่นกันครับน่าปลูกเช่นกันให้แต่เป็นหญ้านะครับน่าปลูก ปลูกไปเถอะครับ พื้นที่เล็กๆน้อยๆเราปลูกแซมไปเลยนะครับ กันวัวของเราเบื่อนะครับเบื่อมันกินซ้ำๆซากๆมันก็เบื่อนะครับ เหมือนกับคนเรานะครับกิน กินแต่น้ำปลาก็เบื่อต้องมีชูรสแซม ต้องมีชูรสแซมอะไรนิดหน่อยนะครับเป็นการเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆนะครับ กินเหมือนเดิมซ้ำซากก็เบื่อนะครับวัวก็เช่นกันนะครับวัวก็เปรียบเหมือนคนเรานี่แหละครับนี่ กินอาหารเดิมๆซ้ำๆเบื่อแน่นอนครับเบื่อไม่เจริญอาหารครับ นี่นะครับวัวของผมก็นี่นะครับ หญ้าตามคันนาบ้าง ใบข้าวที่ชาวบ้านให้ตัดบ้าง ต้นหญ้าเนเปียบ้าง หญ้าหวานบ้าง แล้วแต่วันนะครับถ้ามีโอกาสก็ ต้นหญ้าเนเปียนะครับมาบดให้ เนเปียสะดวกนะครับ หญ้าหวานก็สะดวกนะครับ ตัดแล้วโยนให้กินเลยทั้งต้นนะครับนี่ ตัวขาวจะกินโชว์นะครับนี่กินโชว์แล้วครับนี่ดูอะครับ กินทั้งลำต้นนะครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดหญ้าหวานสุดยอดนะครับ กรอบ นุ่มอร่อยนะครับ เจ้าวัวชอบนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วนะครับ ต้อง ขอกล่าวคำว่า จุงกะสวัสดีไม่เอาบางปวนกลุ่มเคนียสำยาบคานปูไปยายตา พี่น้องปองป่ายสุขผู้สุขคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ด้วยนะครับซับตะไคร้ให้ผมด้วยจะลาบไก่ให้กิน สำหรับคลิปหน้ามีอะไรดีๆก็ฝากติดตามชมนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดให้กับผมด้วยนะครับช่องสวนหมูเล็กสเตชันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอีกครั้งครับ บ๊ายบาย